เดิมตำบลทุ่งนางามเป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอบ้านไร่ ผู้นำชุมชนในสมัยนั้นเห็นว่าระยะห่างไกลจึงขอแยกจากมาขึ้นกับเขตปกครองของตำบลป่าอ้อ อำเภอลานสัก ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2538 ได้แยกจากตำบลป่าอ้อมาก่อตั้งเป็นตำบลทุ่งนางามมีจำนวน 8 หมู่บ้านในปี 2540 ปัจจุบันได้ แยกหมู่บ้านรวม 12 หมู่บ้าน เดิมชื่อว่าบ้านสี่แยกน้ำวิ่ง และหมู่บ้านได้ส่งสาวงามเข้าประกวดในงานประจำปี อำเภอบ้านไร่ และได้รับรางวัลจึงเปลี่ยนเป็น บ้านทุ่งนางาม ภายหลังนางงามได้ไปทำงานในพระราชวังสวนจิตรลดา เมื่อนางงามเดินทางไปอยู่เมืองหลวง ทางกรรมการหมู่บ้านจึงเปลี่ยนชื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่หมู่บ้าน จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านทุ่งนางามหรือตำบลทุ่งนางามจนปัจจุบัน ลักษณะภูมิประเทศของตำบลทุ่งนางามโดยทั่วไป เป็นพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ส่วนใหญ่ เป็นพื้นที่ทางการเกษตรเหมาะแก่การทำนา ปลูกพืชผักผลไม้ รวมทั้งปลูกพืชไร่ พืชสวนเช่น อ้อย มันสำปะหลัง และอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อ้อยและมันสำปะหลังที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ ประกอบกับในพื้นที่มีสถานที่รับซื้อและลานตากพืชผลทางเกษตรจำนวนหลายแห่ง จึงทำให้เกษตรกรปลูกผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอเมืองอุทัยธานี อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอลานสักประมาณ 16 กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ 144 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 90,000 ไร่ อาณาเขตติดต่อทิศเหนือติดกับตำบลประดู่ยืนทิศใต้ ติดกับตำบลเขาบางแกรกทิศตะวันออก ติดกับตำบลเขากวางทอง ทิศตะวันตก ติดกับตำบลป่าอ้อ จำนวนประชากรทั้งหมด 7,433 คน
องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม โดยมีนางดวงเดือนชโลธร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม โครงสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม โครงสร้างส่วนราชการ
วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม ตำบลน่าอยู่ อุ้มชูเกษตรกรรม เลิศล้ำธรรมชาติ
พันธกิจ จัดให้มีและบำรุงรักษาแหล่งน้ำและเส้นทางคมนาคม ส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพในชุมชน คุ้มครองและดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพของประชาชนในชุมชน ส่งเสริมระบบบริหารจัดการที่ดีโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาตำบล การตรวจสอบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการบริหาร เพิ่มช่องทางการร้องเรียนออนไลน์โดยผ่านหน้าเว็บไซต์หลักของอบต.สนับสนุนและดูแลผู้ด้อยโอกาส คนชรา คนพิการ ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมสุขภาพอนามัยและการป้องกันโรค